พูดเป็นเล่นเหรอ
100,000 บาท
ราคาหยกเนี่ยมีแต่จะขึ้นไม่น่ามีลงนะฮะคึกคักมากๆนะครับผมว่าอนาคตของหยกโดยเฉพาะคุณภาพสูงยังสดใสนะฮะ
โอ้โหข้างในอะไรนั่นน่ะ
คือนึกว่าตลาดของสดนะคนแย่งซื้อกันอย่างกับผักกับปลาแต่เป็นตลาดหยกสด พอข้างในมาเนี่ยนะผมว่าคุณภาพมันเป็นการคัดเกรดวางอยู่ข้างนอกเนี่ยเป็นอีกเกรดหนึ่งแต่ข้างในเนี่ยที่ผมดูนี่ถือว่าเนื้อไอซี่หลายชิ้นเลยนะพวกนี้คือเนื้อถือว่าเนื้อเทียนไอซี่คือว่า
这个多少钱？
那个连片1.3万。
两片13,000， 13,000หยวนก็ประมาณ
อีวานสัก
80,000 กว่าบาท
80,000 บาท ตลาดหยกหนึ่งในผมว่าเป็นหลากหลายร้อยตลาดเลยในเมืองจีนนะพามาเยี่ยมชมบรรยากาศกันคึกคักมากๆอนาคตของหยกโดยเฉพาะคุณภาพสูงยังสดใส
ธุรกิจหยกนะคะจะมากันตอนเช้าแบบนี้แหละห้ามเลยนะตอนกลางคืนไม่งั้นเสียงจะเพี้ยน แล้วก็ต้องมีอะไรคู่กาย
ใช่ไหม อาวุธประจำกายไฟฉายนั่นเอง เดี๋ยวเราจะพาไปดูการไปซื้อหยกก้อนอีกที่ที่แบบเป็นก้อนใหญ่ๆหลักเป็นหลายๆร้อยกิโลที่นี่คือ เป็นก้อนเล็กก้อนน้อยที่มีการแปรรูปมาส่วนหนึ่งแล้วหลายครั้งเนี่ยคนถามว่าราคาหยกเนี่ยมันจะลงไปไหมนะแต่ถ้าเท่าที่ผมดูผมว่าการใช้หยกวัฒนธรรมในการใช้หยกในเมืองจีนเนี่ยมีการตื่นตัวมากๆแล้วไม่ว่าจะเป็นคนแต่ละคนเนี่ยเห็นดูนะมีตั้งแต่รุ่นเก่ารุ่นใหม่ลงวัยรุ่นนี่เยอะมากๆราคาหยกเนี่ยมีแต่จะขึ้น ไม่น่ามีลงนะฮะ
老板娘，这个多少？
那个1.2万。
12,000เห็นไหมแผ่นธรรมดาอย่างเงี้ย 60,000 บาทนะ
คือเล็กๆน้อยๆ แล้วถามว่าหยิบแผ่นนี้มาดีกว่าเพราะว่าไหนๆเขาก็แบบวาดรูปเป็นกำไลให้เราดูแล้วนะเจอกันนะเจอกันนะ
มาทำกำไร
颜色都一样。
ตัวย่างัอ๋ออันนี้ก็ 60,000
อ นนี้แผ่นนี้60,000 พี่ๆค่ะกำไรที่ได้ไปนะแผ่นนี้60,000 แต่ทำกำไรไม่ได้
มีรอยร้าวด้วยนะมีรอยร้าวตรงกำไลอันนี้ถือว่าเป็นความเสี่ยงส่วนหนึ่งของคนทำจะขัดออกมาแล้วเนี่ยเนื้อจะสวยไม่สวยนี่ยังไม่รู้นะ
60,000นะสั่งทำ60,000ดังนั้นกำไรที่เราขาย 4-5 หมื่นเขียวเขียวนี่ถือว่าราคาดี
ราคานี่ถือว่ากู๊ดดีลมาก
กำไรก้อนไปเยอะละแล้ว这个紫色呢？这个紫色呢？
这个哈，这个5000。
5000
5,000 5 5 25
5,000 25,000
คือกว่าจะเป็นเม็ดประคำแต่ละลูกเจาะออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็เจาะซอยๆออกมาค่อยมากลึงนะฮะ ลองดูว่าทายกันว่าเม็ดประคำที่แบบสีม่วงจางๆเม็ดนี้อันนี้ถือว่าจืดมาก
จืดๆหน่อย มากจืดมาก
จืดมากเอางี้ดีกว่าถ้าเป็น
เนื้อ
เจดฟอยูเราไม่กล้าบอกว่าสีม่วงเราบอกว่าเป็นอมม่วงกันแล้วกัน
เนื้อแห้ง เป็นเนื้อเทียนแล้วก็มีข้าวต้ม แล้วปัญญัง这个多少钱
2万
2万อ๋อ 100,000 บาท
พูดไปเรื่อย พูดเป็นเล่นเหรอ
100,000 บาทหมายถึงบอกไงว่าราคาตลาดหยกสีม่วงในประเทศจีนบ้าบอมาก
คือต้องดูให้ขาดแล้วต้องต่อราคาให้เป็นถามว่าราคาเปิดมาอย่างนี้ถ้าคนดูไม่รู้นะฮะไม่รู้คุณภาพ
สมมติว่าต่อไปครึ่งนึงอย่างเงี้ย
ก็ยังถือว่าแพงมากนะ100,000ผมว่าถ้าเราขายเท่าไหร่อ่ะต้นหมื่นมั้งหมื่นกว่าได้ไหม
โอ
โอ้โห
้ แดงนะ
ถือว่าแดงเลย
อันนี้แดงอบ
ใช่กำลังจะบอกว่า
แดงอบนี้ดูออก
ดูว่าเนื้อจะออกแบบโทนแบบแห้งๆจริงๆเนี่ยหยกอบเนี่ยถือว่าเป็นที่ยอมรับนะในตลาดเพราะไม่ใช่หยกย้อมดังนั้นคุณภาพสีเนี่ยมันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะฮะแต่แน่นอนราคาหยกอบใช้ความร้อนต่ำเนี่ยก็ยังถูกกว่าหยกธรรมชาติที่เป็นสีแดงเหมือนกันนะฮะผมว่าราคานี่อย่างน้อยๆก็ต้องเป็นหลักหมื่นบาทนะเนื้อสีถือว่าบางมากนะ
ให้คนแกะ คนดูเท่าไหร่ คนขายไม่ขายให้ มันก็อยู่เนี่ยเนาะต่อรอง negotiate กันไป